วันนี้เวลา 17:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวลานอิสรภาพ 109 ตำบลสายทอง อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง โดยมีนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง นายฤกษ์ชัยเพชรมุนีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอ่างทองพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่ 1และพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1พร้อมด้วยข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่งไปโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและทรงหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสวมพระเศียรในพระอิริยาบถต่างๆโดยโครงการจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจัดทำขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหล่อด้วยโลหะสำริดนอกขนาดความสูง 109 เมตร พระอิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยสุวรรณพิงคาร1องค์ และขนาดความสูง 15.4 เมตรพระอิริยาบถทรงยืนหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดินด้วยสุวรรณพิงคารพระอิริยาบถทรงพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตงและพระอิริยาบถทรงพระแสงของง้าวกระทำยุทธหัตถีรวม3องค์ ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้ให้การสนับสนุนโครงการแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการแบบจำลองภูมิทัศน์การจัดสร้างโครงการความสำคัญและความเป็นมาของโครงการพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในพระอิริยาบถต่างๆรวมถึงขั้นตอนของการจัดสร้างและกำหนดแล้วเสร็จของโครงการซึ่งจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทอง และเป็นแหล่งส่งเสริมการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ในพื้นที่จริงให้ประชาชนชาวไทยเกิดความสำนึกรักแผ่นดินภาคภูมิใจในเกียรติประวัติเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศชาติและบรรพบุรุษ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรจังหวัดอ่างทองและจังหวัดใกล้เคียงที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความจงรักภักดีตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน